าละครับก็กลัดสวัสดี y o ยูทูบและผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการเราไปตดทีวีแล้วก็มาอยู่กันในเกมมันอเตอร์พีแต่แน้สนุนนี่ก็จะมาสอนทำพลังซูด้าแล้วก็ทำใได้ดาบซองจินูแล้วก็ทำใได้ดาบเลือดดาบซูซุยแล้วก็ทำใได้ดาบคนาตาน้าคู่แล้วก็ทำใได้ดาบคขตานัเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละอย่างหายยังไงนะครับใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดสไคร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะฮะวันนี้อาจจะไม่ได้สอนทำดาบซิกนะเพราะผมยังไม่มีพลังของมันเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นที่ผมมีกกกกกกััััันนนดดีีวววว่่่าาาาาคคครรรรรรบบบ็็สหใมมมมแลลล้้ะะฮเเเเเ๋ยยิผูชตโก ก็อย่างแรกที่จะมาสอนเลยก็คือพลังสุกนาะนะวิธีการทําพลังสุกนาให้เราหานิ้วสุกนามา5อันนะครับนิ้วสุกนามันจะเกิดทุก10บนาทีแล้วก็สุ่มเกิด10%มันจะเกิดเกาะต่างๆครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะบอกว่าเกิดจุดไหนจุดแรกเลยก็คือตรงนี้เกาะแรกครับนี่ฮะเกาะแรกตรงนี้แหละครับผมนี่ให้เรามาหาบริเวณแถวนี้นะครับผมนี่มันจะแบบว่ามีโอกาส10%ในการดบทุกส0บนาทีนะครับแล้วก็จุดต่อไปคือเกาะน,นี้เกาะตีเหล็กนะครับนี่ตรงนี้เลยหน้าเกาะแรกครับผมนี่แล้วก็มันจะเกิดประมาณตตรรรรงงนนนนีีี้ะคับบ่ิเวณ นะฮะแล้วก็จุดต่อไปครับเกาะท้องฟ้าครับผมนี่ข้างบนเกาะน,นี่เลยนะครับอ่าข้างบนเลยครับผมนี่แล้วก็มาที่บริเวณตรงนี้บันไดแล้วก็ตรงเควสเนี่ยนะครับอ่ามันจะเกิดบริเวณตรงนี้อ่าเจอแล้วครับนี่ฮะก่อนจะเจอแล้วเราก็เก็บได้เลยนะครับนี่เก็บยังไงวะผมก็เพิ่งเจอครั้งแหลกนะครับผมอ้าวเก็บบอ่อใดนะครับเก็บบ่อใดอ๋อกดตะีครับอ่ะพอเราเจอตรงนี้แล้วนะครับก็เกาะต่อไปเลยคือเกาะสโนโมนนะครับนี่เกาะสโนเกาะหิมะครับก็สังเกตง่ายๆเลยคือเกาะสีขาวไปนลครับ เกาะสโนนะครับก็จะบอกว่าเรามาแล้วใช่ไหมตรงนี้คือจุดเซตสปาใช่ไหมเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะเกิดบริเวณหมองเนี่ยนะครับไอสอจุดเนี้ยนะครับผมก็ลองหาดูครับนี่ฮะแล้วก็มีจุดหนึ่งเลยคือเกาะนี้นะครับเกาะนี้เลยนะครับแล้วก็อยู่บนน้าแข็งเนี่ยนะครับอ่าสินาทีสิบเปอในการเกิดนะครับแล้วก็จุดสุดท้ายเลยนะฮะก็คือเกาะที่มันแบบรู้สึกโล่งๆนะฮะมันจะอยู่ข้างหลังใกล้ๆเกาะทะเลทรายนะนี่ไอ้ตรงเนี้ยเกาะทะเลทรายใช่ไหมเอ็นไอ้ข้างๆกันเลยครับมันจะเป็นเกาะโล่งๆนะครับผม มันจะมีนิ้วสุกนะเกิดอยู่ตรงตรงกลางเนี่ยนะครับผมนี่นะฮะแล้วเราก็เก็บแล้วครับนะก็ถือว่าเราเก็บครบ5ชิ้นเนี่ยให้เราไปเกาะบากกี้แล้วครับผมสมม,มุติว่าเราได้ครบ5อันแล้วครับนิ้วสุกนะครับนะแล้วก็ไปที่เกาะบากกี้ต่อแล้วครับมันจะอยู <S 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 ่ข้างหลังเกาะเลขนี่นะครับเกาะบากกี้ก็จะอยู่ข้างๆเกาะทหารเรือนะครับแล้วก็ใกล้ๆเกาะศึกชิงเจ้ายุทธภพนี่ตรงนี้เลยนะครับข้างหลังเกาะเลขตรงเนี้ยนะครับพอเรามาแล้วนะเราก็รับเควสตรงนี้แล้วครับผมนี่เกาะบากกี้มันจะมีที่รับเควสแล้วก็ฟาร์มเวิโอสามพันหน ปึ๊บแล้วเราก็ไปฆ่าผู้เล่นนับสักประมาณ50คนนับพอฆ่าเสร็จแล้วก็ได้เลยทันทีก็ไม่แน่ใจว่าต้องมาส่งควสตไหมแต่ก็น่าจะไม่ต้องส่งถ้าได้แล้วเนี่ยมันจะอยู่ในกระเป๋านะครับนี่ในช่องหมัดนะครับเนี่ยช่องเนี้ยนะครับ SP EC นะครับถ้าเกิดว่าเราได้เลยนะครับแล้วเราก็ใช้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงฮะต่อมาครับก็จะเป็นพลังของเรียวเมนสุกุนะาครับ king of c ัสเซนนะครับนี่ฮะรหัสคนเดิมเลยคือน้องคนที่ชื่อว่า SSR นะครับนี่ฮะอ่า LOV นะฮะมาดูกันเลยว่าจะเท มีทั้งหมด3สกิลนะคผู้ชมเป็นการยืนเอ็กแบบนี้นะฮะแล้วก็เอามือเนี่ยปิดตานะครับดูว่าหน้าผากนะครับผมอาจจะบังหัวมิงนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูท่าเลกกันเลยฮะท่าเลกครับเป็นการแบบว่าโจมตีแบบระยะใกล้นะเถือนะครับนี่ฮะท่าเลกส่วนท่า2เลยนะฮะก็จะเป็นการแบบว่าโจมตีใส่ศัตรูแบบนี้ปล่อยพลังแล้วก็ให้มันแบบว่าโจมตีไปเรื่อยๆนะครับส่วนสกิลสามนะครับสกิลสามก็เป็นการกดค้างไว้นะครับผมนี่ เป็นการตัดกระจายแบบนี้นะเป็นวงกว้างครับแต่ต้องกดทางนะพู้ชมถ้าไม่กดทางมันจะออกมาจึ๊กเดียวหายนะครับนี่ก็จะมีทั้บหมด3สกิลนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของสุกนาก,กับบอสกันดีกว่าครับนี่ก่อเริ่มตั้งแต่สกิล2ก่ก็เลยเพื่อทําการสตันไหมสตันได้ป่าสตันเหมือนจะได้นะครับเออนิดนึงนะโอเคสกิล3เหมือนจะไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะเออแต่ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะถ้าตัวท่าที่สเนี่ยนะครับนี่นะฮะ เอาจริงถ้วผมลองใช้เลยนะครับซุกุนะเนี่ยแทบจะสู้บอสไม่ค่อยได้เหมือนซองจินวูนะซองจินวูเก่งกว่านะครับนี่ท่าแรกแล้วก็ตามด้วยท่า2นี่มันไม่สตันให้อ่ะมันก็เลยแบบว่าอันตรายต่อตัวเรานะครับนี่แต่ท่า3ก็พอใช้ได้อยู่นะฮะท่า3ทําให้ศัตรูมึนงงได้นะครับผมนี่ฮะเออแต่ซองจินวูที่เก่งกว่านะครับผมนี่ฮะอ่ามีทั้งหมดนี่เลยนะฮะสามสกิลฮนะแหมเป็นพลังที่ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะแต่ก็คนมีไว้แหละนะครับผมในอนาคตอาจจะมีตัวที่เราต้องใช้ก็ได้นะครับผมนี่ก็เป็นพลังของซูนะไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่เลยนะฮะต่อมาครับก็จะมาสอนทํามีดซองจินูนะชา์โตโมนาแต่ครับวิธีการทําให้เราไปทําฮาคิว1หนึ่งก่อนนะครับวิธีการทําฮาคิว1หนึ่งให้เราเนี่ยไปที่เกาะหิมะนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นเกาะสีฟ้าสีขาวผรไมาแลวนะครับแล้วก็มารับเคล็ดตรงนี้นะครับรับเคล็ดตรงนี้แล้วก็ทําฮาคิได้เลยโดยการให้มอนเตอร์เนี่ยมันตี นี่ให้ให้มอนเตอร์มันตีใส่เราเรื่อยๆทำดามิสใส่เราโดยที่เราไม่ต้องทาดามิสใส่มันเนี่ยนะครับอาทำไปเรื่อยๆครับทำเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะได้ฮาคีมาเลยกดตัวเฮดครับเป็นฮาคี้เกาะนะครับนี่นะฮะแล้วก็พอเรามีแล้วนะครับนะก็ให้เราเนี่ยไปที่ตรงนี้เกาะข้างหน้าเกาะล็กเลยเกาะตีเหล็กนะครับนี่มาที่นี่ครับแล้วก็ให้เราเนี่ยครับครับกุญแจลงดันเจียนนะครับนี่มาที่ตรงนี้นะเกาะนี้นะแล้วก็ให้เราเนี่ยครับกุญแจครับนี่อันแรกเลยโมนาชีนะครับแล้วก็หาของตมนี้มาครับ อันแรกเลยคือโซนับใช้ประมาณ400อันนะครับวิธีการหาโซให้เราเนี่ยไปที่เกาะบีทนะครับนู้นแหละครับนู้นแหละครับอันนี้อันนี้กอแเลกอนูนะกอบีทนะครับมันจะอยู่ข้างหลังก่อแรกเลยแล้วก็ให้เราเนี่ยตีมอนเตอร์ไม่ต้องตีบอสนะให้ตีมอนเตอร์ที่มันยืนกัน5ตัวตรงกลางตรงกลางกาอนะครับหาโซจากที่นั่นนะฮะต่อไปครับเป็นไม้กระเล็กนะครับนี่ไม้กระเล็กไม้กระเล็กก็ใช้ตามนี้เลย150้าชิ้นนับไม้ครับแล้วก็เหล็กห5 0่อนะครับนี่ฮะเกาะไม้กระเล็กหายกาะเลเลยครับตีมอน มอนเตอร์ก่อเลขนะแล้วก็สุดท้ายเลยคือทองทองนี่ใช้ประมาณ150ใช่ไหมอ่าทองรับเนี้ยโกนะครับใช้ประมาณ1น0รนับหาได้จะก่อได้เลยสรายตรงนี้ตีบอสหรือว่าตีมอนเตอร์ก็ได้ตีมอนเตอร์จะได้เยอะกว่านะครับอ่าตีพวกแบบลูกกระจอกอ่ะนะครับผมแล้วก็พอเรามีครบทุกอย่างแล้วนะครับแล้วก็มาคับได้เลยนะครับนี่มันจะได้กุญเจมานะครับเป็นคุญเจชาโดครับมันจะเข้ากระเป๋าเราทันทีครับนี่ชาโดโมนาชีนับนี่โมนาชีพอเราได้คุญเจแล้วครับก็ให้เราเนี่ย มันจะเป็นเกาะสีมพูใหญ่ๆนะครับก็ให้คุณผู้ชมเดินทางหาเองนะครับเอาง่ายๆมันจะอยู่เนี่ยใกล้ๆเกาะเนี้ยนะครับใครที่รู้จักเกาะเนี้ยมันจะอยู่ใกล้กันเลยมาที่นี่ครับอ่ามาเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ลงดันเจียนับโดยการมาที่ตรงนี้ครับแล้วก็ลงไปตรงนี้นะครับมันจะทะลุได้นี่แล้วก็มาเปิดประตูดันเจียนับอ่าแล้วก็ให้เราเลือกช่องแรกแล้วก็ทําการกดอันนี้ไปนะครับกดอันนี้ไปแล้วก็เซิร์ชตรงนี้เพื่อเชิญคนอื่นเข้าตี้ได้หรือว่าเข้าไปลงดันเจียนได้4คนนะครับ แล้วก็วิธีการลงดันเจี้ยนในเวฟสี่จันตรไยแนะนําไม่ใช้ผลไฟนะฮะสเปมได้ผลนไฟไปเลยนะครับเออมาคนเดียวเนี่ยก็ลําบากหน่อยนะก็ถ้าเกิดว่ามีผลไฟเนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับโอเคก็อ่ะก็นี่ก็ให้เราเนี่ยหาของจากการลงดันเจี้ยนนะมีทั้งหมด10เวฟนะผมจะไม่ไปแล้วกันนะหา2อ,อย่างนี้นะครับผมที่ผมขึ้นจอไว้นะครับผมหายอย่างเท่าไร่อย่างละเท่าไรนะ่เดี๋ยวผมจะบอกนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นด้วยนะครับผมนี่ฮะก็ลงดันเจี้ยนไปเลยหลังจากที่คุณผู้ชมครับมีฮาคีวีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยของจากด นี่เกาะที่อยู่ใกล้เกาะแรกเลยจะเป็นเกาะที่คล้ายกับวิญญาณนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับอ่าจะเป็นเกาะหน้าตาแบบน่ากลัวน่ากลัวนะครับแล้วก็พอเรามแาล้วนะครับเราก็เข้าไปในบ้านนี้นะครับอ่ามันจะมีแบบว่าชาโดตรงนี้นะครับผมรับเคลสไปเลยสี 4, ่พันเวลนะเวลสี่พันมารับตรงนี้แล้วก็กดรับไปแล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยมาข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่ข้างหลังนี้แล้วก็มีโอกาสที่ซองจินวูเนี่ยมันจะเกิดทุกสิบนาทีนะครับโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ที่มันจะเกิดแต่มันจะเกิดยากหน่อยผมที่โชคดีจริงเลยนะคะนี่พอมันเกิดแลล้วเรรก็ัับบไปยคนี่ <rôle: lebih off> เราจะได้สิ่งนี้มานะครับพอเราได้สิ่ง <Te> นี and ้แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะนี้นะครับเกาะเสียงพูนะครับนะอ่าได้สิ่งนี้เนี่ยแล้วก็ไปที่เกาะสียงพูตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็มาทําดับซองจินูได้เลยนะครับนี่ตรงนี้แหละครับอยู่ตรงนี้นะครับนี่เกาะนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ย ใช้ของจากดันเจีย้ยนนะครับที่ผมบอกไป2อันฮาคิวีหแล้วก็ค่าหัว2องล้านห้าแสนนะครับเอ้ยไม่ใช่2,500นะครับ2,500แล้วก็ตามด้วยไอ้ที่ผมไปกดรับซองกินวูเมื่อกี้นะเออทำเควสซองกินวูอ่ะมีครบทุกสินก็ซื้อได้เลยนะครับเพียงแค่นี้แหละครับคุณผู้ชมก็จะได้มาแล้วครับสำหรับาดาบซองกินวูครับผมแีก็เดี๋ยวเราไปดูมีดซองกินวูดีกว่าว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะมาครับก็เดี๋ยวเรามาดูดาบซองกินวูกันดีกว่าครับนี่ฮะอา่กะนะกอา,าก็ s s r ไม่ระบุตัวต,วตวนนะฮะใน Discord นะครับแล้วก็ชื่อว่า L o v e r นะครับนะก็นี่ฮะขอบคุณมากเลยที่ให้บีมรีวิวนะครับโอ้โหนะฮะดับซองจินวูนะครับมันจะเป็นแบบว่าแยกกับดับอันนี้เลยนะเนี่ยดับที่เรามีเนี่ยนะครับนี่ฮะฟันได้ด้วยนะครับนี่แล้วก็ถ้าแรกเลยเลป็นการใช้จอมเวทเงาน,นะครับออกมาพ่นไฟน,นะครับนี่พ่นไฟนะโอเคนะฮะเลเซอร์ไฟครับแล้วก็ถ้าสองเป็นการใช้เงาของเราเนี่ยพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับนี่สั่งให้เงาไปโจมตีได้ส่วนสกิลสามเป็นการพุ่ง นี่เป็นการพุ่งครับที่จริงมันพุ่งนะแต่ว่ามันไม่พุ่งให้นะแล้วก็สกิลสี่เป็นการแบบว่าตัดรัวนี่ฮะพุ่งแล้วตัดรัวครับนี่ฮะนี่คือสกิลสี่นะผมนี่ท่าแรกอูดาวโคตรไวนะครับส่วนท่าสองก็จะเป็นท่านี้นะครับใช้เงาออกไปโจมตีแต่ว่าไม่ออกมานะครับนี่ท่าสามอ่าท่าสามเหมือนตอนแรกมันพุ่งนะแต่ตอนนี้มันไม่พุ่งให้นะครับนี่ท่าสี่อ่าเป็นการแบบว่าโจมตีแบบรัวนะฮะโอ้โหนี่ฮะมีไอตรงนี้ด้วยคืออะไรเนี่ยนะครับเออเดี๋ยวเราไปดูตีบอสกันนะฮะว่ามันจะแรงขนนาดไห เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาลองกับบอสตัวนี้กันดีกว่านะเป็นบอสเลเวลสูงสุดนะฮะก็ซึ่งหมายว่ามันจะเก่งขนาดไหนเชียวฮาคิเกาะนะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ฮะควนควายนะฮะอ่าโดนสตันนะแป๊บนึงครับอ่าโดนสตันนี่จอมเวทนี่ฮะสั่งให้เงาออกไปโจมตีเฮ้ยสองสกิลตุยนะฮะนี่ใครจเอฟเคนี่สบายเลยนะฮะท่าแรกท่าสองรึป์กดพร้อมกันนี่สบายนะครับท่าสามนี่ฮะพุ่งเข้าไปโจมตีแล้วก็ท่าสี่โอ้ โอ้แรงครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองใช้แบบว่าท่าฟันดูนะครับผมนะฮะแต่ผมก็เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยท่าฟันนับท่าฟันก็ปกติดีนะไม่รู้ว่าแรงไหมนี่แต่ท่าสองใช้ได้เลยทําให้คู่ต่อสู้น็อกด้วยแหมแล้วก็ระวังน็อกเหมือนกันนะครับนี่ท่าสี่ยังไม่มาครับโอโ้โหติดติดคู่ดาวไม่ใช่ติดติดอันนี้ครับติดดาวครับเออนะฮะโอเคนี่ก็เป็นดาบซองจินวูนะครับหรือว่าพลังของซองจินวูเขาเรียกว่าพลังหรือดาบก็ไม่รู้อะนะครับผมนี่ฮะอ่าวิ่งคอดไวนะฮะ นี่ใช้ได้เลยนะซิวคูดาไวดีนะแหมเหมาะสำหรับการแบบว่าตีบงตีบอสลงดันเจียนนะครับผมนี่ฮะต่อมาครับก็จะมาสอนทําดาบไวคัตเตอร์นะครับหรือว่าดับซูซูนะครับนี่ฮะอ่าซาุไรเรียวมะครับวิธีการทําให้เราทําฮาคิวีหนึ่งก่อนนะครับฮาคิวีหนึ่งทำที่เกาะหิมะนะครับผมนี่มันจะอยู่ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นเกาะสีขาวสีฟ้านะครับพอเรามาแล้วนะครับเราก็มารับเคล็ดตรงนี้นะรับเคล็ดตรงนี้แหละครับผมแล้วก็จากนั้นเนี่ย รับเสร็จแล้วให้มอนเตอร์จนตีใส่เรานะครับเออแล้วก็ตีมอนเตอร์หนึ่งทีให้มันตีใส่เราต่อแล้วก็พอมันตีเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ให้มันทําแบบว่าจนครบนะครับผมเนี่ยตรงตรงนี้แหละครับเวสเนี่ยนะครับพอครบแล้วก็เปิดตัวเฮดแค่นี้แล้วก็ได้ฮาคิวิหนึ่งมาแล้วนะครับพอเรามีฮาคิวิหนึ่งแล้วต่อไปให้เราไปที่เกาะข้างหน้าก่อนแรกครับนี่ข้างหน้าก่อแรกยังมีเกาะนี้นะเนี่ยเกาะนี้แล้วก็เกาะนี้นะครับผมแล้วก็เกาะนู้นเนี่ยให้เรามาที่เกาะนี้นะมันจะเหมือนเกาะวิญญาณอ่ะนะครับนีี่ก็เเรานต สมุไรครับเนี้ยอันเดสสมุไรนะก็แบบว่าให้ให้เราตีมันเพื่อหาโซสมุไรนะครับนี่ได้แต่การตีตัวนี้เลยหาไปเลยสิชิ้นพอเราได้มาเลยนะครับเราก็มาที่ตรงหน้าก่อนเลยครับผมนี่และเราก็ทําการซื้อได้เลยนะครับผมแค่นี้แหละครับวิธีการแบบว่าคาดับซุยนะฮะใช้เงิน5้าเศษนะครับแล้วก็หาคิววีหนึ่งแล้วก็ใช้10โซสมุไรครับนี่สิบสมุไรโซนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูพลังกันดีกว่านะฮะการวิ่งนะครับแล้วก็ถ้าแรกเลยนะฮะ นี่เป็นการพุ่งรับแล้วก็ท่าสองเป็นการตวัดขึ้นนับแล้วก็ท่าสามเป็นการใช้พายุนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นท่าไม้ตายของแบบว่าดับซุยๆนัปีนทั้งหมด3สกิลนี่ท่าแรกพุ่งนะครับท่า2ตวัดขึ้นนะครับท่า3พายุนะครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมต่อมาครับก็จะมาสอนทําดับคาตนาครับวิธีการทําดับคาตนาเลยนะครับวิธีวิธีการทําให้เรามาที่ก่อเลขครับแล้วก็ให้เราเนี่ยหาไม้10อันแล้วก็หาเหล็ก5ก้อนนะครับจากการตีมอนเตอร์ก่อเลขนะครับ พอครบแล้วนะครับเราก็มาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับนี่แล้วก็เตรียมตังมาเลย3 0 0พบาทนะครับเราก็ซื้อได้เลยแล้วก็สกิลจะมีอยู่ท่าเดียวนะฮะวัดขึ้นนะครับนี่ตวัดขึ้นนะครับโคตรกากเลยครับผมนี่ฮะนะแต่คูดํมาเร็วเร็วนะครับผมนี่แล้วก็ไปดูดาบคาตนะกันดีกว่าครับดับเบิลคาตนะดับต่อไปครับวิธีการทําให้เราเนี่ยหาเหล็กตรงนี้แล้วก็หาไม้ตรงนี้จํานวนเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นจอไว้นะครับผมหาจะเกาะเลยครับพอเราได้ครบทุกชิ้นเลยนะครับเราก็มาที่เกาะตรงนี้ครับ อ่ะมันจะอยู่หน้ากอแรกกันแล้วก็ให้มาคุยกับแบ็กสมิธนะครับผมแล้วก็มาทําดาบคาตานะตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยครับนี่ดับเบิลคาตานะนะครับผมให้เรากดไปแล้วก็จํานวนไม้30จํานวนเหล็ก15มีปุ๊บซื้อเลยนะฮะครับเลยทันทีนี่มันจะเป็นการตีเหล็กครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูดาบกันดีกว่านี่ครับดาบก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับนี่ถือดาบคู่นะครับแล้วก็มีปอกดาบด้วยสกันฟันสกิลแรกนะฮะเป็นการยิงขึ้นตัดแบบนี้นะฮะ นี่ตัดแบบนี้เลยแล้วก็ท่าสองก็เป็นการยิงขึ้นนะครับยิงไกลมากแต่มันไม่ข้ามเกาะนะครับนี่ท่าแรกกับท่าสองมีทั้งหมด2สกิลท่าสองนี่คูดาวเร็วมากคูดาวเร็วกว่าท่าแรกนะเหมาะสำหรับการสเปมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นดาบคาตนาคู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเล่มสุดท้ายกันดีกว่าก็คือดาบเล่มนี้นะครับมันชื่อว่าดาบเลือดนะครับดาบใหญ่นะครับนี่ฮอเทลครับเอาไว้แทงตัวเองนะครับโอเควิธีการทําครับให้คุณผู้ชมครับมาที่ก่อนนี้นะ แล้วก็มาดูของคาฟนับนี่ให้เราเนี่ยให้แบ็กสมิธมาตีเหล็กนับมาตีดาบให้เราครับสิ่งที่เราต้องหาเลยก็คือ2ชิ้นนี้นะครับผมนี่กดไปที่คาว่าเลือดเนี่ยแล้วก็กด2ชิ้นนี้ให้เราเนี่ยหาหตรงนี้อันแรกเนี่ยห้ชิ้นครับอันที่2ใช้150ชิ้นนะครับนี่ฮะก็ให้เราเนี่ยทำการแบบว่าหามาหาได้จากเกาะนี้ครับเกาะสีแดงเดี๋ยวผมจะบอกไปว่าเกาะสีแดงอยู่อยู่ข้างหลังเกาะอะไรมันจะอยู่ข้างหลังเกาะเนี่ยไอที่มันเป็นสมุไรอันเดสสมุไรอะนะครับมันจะเป็นเกาะสีแดงครับ ให้เรามาที่กดสีแดงนะซึ่งมันจะมีบอสแวมพร์นะให้เราเนี่ยตีแวมพร์เพื่อหา2ชิ้นนะครับที่ผมบอกไปอันแรก50อัน250ชิ้นนะครับพอครบทุกอย่างแล้วก็ไปคราฟกับแบ็กสมิธได้เลยนะครับที่เกาะที่เกาะที่ผมมาเมื่อกี้นี้นะครับเกาะเล็กๆอ่ะนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูแล้วกันว่าสกิลของมันเนี่ยจะเป็นยังไงฮะเปการแทงตัวเองซะด้วยนะครับเออก็ถ้าเกิดว่าครบแล้วก็มาคราฟได้เลยนะนี่ครับคราฟกับแบ็กสมิธเลยครับผมเรามีของครบแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว การยิงแอกค,ครับผมดับหนักมากครับดับหนักจนถึงจนต้องถือ2มือนะครับการฟันแล้วก็สกิลแรกเลยนะฮะเป็นการแทงตัวเองแล้วก็ท่านี้แรงมากจึก๊กตวัดไปฮนะท่านี้จะแรงกว่าทุกท่าเลยฮนะแล้วก็ท่าที่2องเป็นการแทงตัวเองเหมือนกันนะครับแต่มันจะมีฝนเลือดเห็นไหมฝนเลือดลงมาแล้วก็ท่าที่3ามก็เป็นการแบบว่าคำรามครับแทงจึ๊กก่อนแล้วก็คำราม เป็นดาบที่ทรมานมากเลยต้องแทงตัวเองนะฮะเออนี่ฮะท่าแรกมันจะแรงหน่อยนะนี่ท่านี้แรงมากครับไปตีบอสอันเดสโซเบไลเนี่ยตุยเลยนะฮะแล้วก็ท่าสองไม่ค่อยแรงเท่าไหร่งั้นงันนะครับงั้นงันนะครับท่าสองนี่ฝนฝนเลือดส่วนท่าสามครับท่าสามก็งั้นงันครับไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่เลยอะนะฮะแรงสุดก็ท่าแรกเลยครับนี่ฮะท่าแรกเป็นท่าที่แรงที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับผมแล้วนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางน่าไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกนะฮะ เก่งอยู่ท่าเดียวท่าเลขนะฮะสอนท่าอีกก็งั้นงน,นะครับผมเอาแล้วครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับนะก็ถ้าเกิดไม่ได้สอนทําซิกหรือว่าอะไรต่างๆก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีว่ายังหาของไม่ครบเลยนะฮะก็สวัสดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดไปนะครับกดไลค์คลิปนี้ดวงนี้แน่นอนเอาล้ครับก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากัรไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไป้วครับบายยจ้า